กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับมาพบกันแล้วนะครับกับผมeieikoคัสกิคนเดิมคนนี้สำหรับวันนี้นะฮะเรามาอยู่ในกิจกรรมเฉลิมฉลองครบรอบ 2 ปีอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นเองนะครับนั่นก็คือกิจกรรมเฉลิมฉลองนั่นเองครับเป็นการต่อสู้นะฮะแล้วก็เตรียมตัวรับภารกิจต่างๆทำภารกิจต่างๆนะฮะเพื่อปลดล็อกของรางวัลนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้นะฮะยังมีด่านนะครับในการต่อสู้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อไปชนะนะฮะ Hellfire Flame นะครับผมแล้วก็ยังมีในส่วนของห้องตื่นตาตื่นใจนะฮะที่จะต้องไปสู้กับตัวละครอย่างบาคุซันนั่นเองนะครับผมแล้วก็พวกลูกดอกพวกอะไรนะฮะก็จะสามารถเอาไปแลกในกิจกรรมเฉลิมฉลองได้อีกด้วยนั่นเองนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปปาโป่งดั่งใจหวังจัดไปก่อนเลยฮะ10 ลูกดอกนะครับโยนไปดูสิว่าได้อะไรมาบ้างใน10 ครั้งแรกก็ค่อนข้างโอเคนะฮะหีบอาวุธสีส้มนะครับผมแล้วก็อื่นๆก็ค่อนข้างโอเคไม่ได้แย่มากนะครับจะมีทั้งหมดอยู่5ชั้นด้วยกันนั่นเองนะครับแต่ละชั้นนะครับก็จะมีของค่อนข้างดีนะครับเพื่อที่จะไปชั้นต่อไปนั่นเองนะครับผมโอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะพวกเฉลิมฉลองต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้ของบอสนะฮะก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อทำต่อนะฮะหรือว่าซื้อต่อสู้นะครับก็เสีย50เพชรอันต่อไปก็จะเสียอยู่ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนหนึ่งทีอีก100เพชรนะฮะแต่ค่อนข้างแพงผมก็ไม่เอานะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพูดกันนะฮะในส่วนของ game center หรือว่าการต่อสู้นะครับเพื่อไปหา Hellfire Flame โอ้ยเครื่องบิน สำหรับกฎกติกานะฮะในการต่อสู้นะครับกิจกรรมครั้งนี้แบ่งเป็น3แผนที่นะฮะก็ตอนนี้เปิดแล้ว2แผนที่เรียบร้อยก่อนสำรวจนะฮะต้องตั้งค่าทีมเรียบร้อยถ้าเกิดสมมุติเรากดเล่นไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจะล็อกค่าทีมนั่นเองนะครับซึ่งทีมของผมจะใช้ประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมอันที่3ขณะที่สำรวจถ้าตัวละครใดๆตายนะฮะหรือว่ากดกลับนะครับก็จะกลับไปจุดเริ่มต้นแล้วก็สำรวจใหม่นั่นเองนะครับเส้นทางแยกแผนที่แยกนะฮะก็จะมีระบบจะยึดจากทีมสำรวจของผู้เล่นเพื่อเลือกเส้นทางนะครับนี้ซึ่งเส้นทางนะฮะจัดทีมตัวละครสายต่อสู้อย่างน้อย2ตัวนะฮะก็จะออกไปทางขวานะครับถ้าเกิดมีสายต่อสู้1ตัวนะครับก็จะออกไปทางซ้ายนั่นเองนะครับนี่ง่ายๆฮะจัดทีมสายอาวุธอย่างน้อย2ตัวนะครับก็จะออกไปทางขวาเอ้ยไม่ใช่จะลงล่างนะครับไปด้านซ้ายแล้วก็ถ้าเกิดมีสายอาวุธ อย่างน้อย1ตัวก็จะออกไปด้านขวานั่นเองนะครับผม โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะเดี๋ยวเราไปต่อสู้กันเลยดีกว่าดูซิว่าจะเป็นอย่างไรไปครับสืบค้นพบศัตรูนะฮะใกล้เข้ามาคราวนี้ฮะเราก็ไปต่อสู้ก่อนเลยนะครับสำหรับโซนิกของผมฮะเตรียมตัวฝังสีเงา ultimate skill เปิดจัดซัดเข้าไปหนึ่งที่อ้อแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกนั่นก็คือถ้าเกิดสมมติตัวละครฝั่งเรานะครับเลือดลดก็คือลดแล้วลดเลยนะครับผมก็จะไม่มีการเพิ่มเลือดขึ้นมานั่นเองนะครับตามกติกาที่เขาว่าไว้โอเคเรากดข้ามมาเลยดีกว่านะครับผมโอ้โห แพ้ท่านผู้ชม ถ้าแพ้อย่างนี้อ๋อไม่เป็นไรเลือดเรายังกลับมาเต็มใหม่ได้ ลดแล้วลดเลย แต่ทำไมถึงเลือดกลับมาเต็ม ช่างมันเถอะครับเราไปลุยกันต่อดีกว่าโอเคครับมาฮะสำหรับโซนี่ครับเตรียมตัวฝังสีเงา ultimate skill เปิดเข้าไปจังหวะแรกเช่นเคย ultimate skill เปิดเข้าไปหนึ่งทีสาดเข้าไปโห5,500,000กระบองเหล็กหมุนซาดซาดเข้าไปหนึ่งที9,800,000ซาดเข้าไปอีกที17 ล้านอาซึมากิครับฟูยุไข่เคลียร์เตะจังหวะนี้สาดเข้าไปหนึ่งที860,000นะฮะแล้วก็ต่อยจากอาชูร่าเรียบร้อยอ๋อ damage แหม่ตกใจนึกว่าเลือดตาย <laughs> นึกว่าตายนะครับต่อไปสืบค้นนะฮะพบศัตรูที่ใกล้เข้ามายาวๆก่อนต่อไปครับดูซิว่าเราจะไปถึง Hellfire Flame ได้หรือเปล่านะฮะ อันนี้น่าจะค่อนข้างง่ายนะครับเดี๋ยวผมเล่นไปเรื่อยๆนะฮะจนไปถึง Hellfire Flame กันแล้วกันนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ตอนนี้นะครับผมก็วนกลับมาตรงทางแยกเช่นเคยนะฮะเดี๋ยวเราสืบค้นต่อนะครับว่ามันจะไปด้านล่างให้ไหมไม่ครับผมไม่ไปด้านล่างให้นะฮะดังนั้นเมื่อเรากลับไปจุดเริ่มต้นนะครับเราต้องเปลี่ยนทิศทางนะครับจัดทีม1คนหรือตัวละครสายต่อสู้ที่ยังไม่อะไรนะไม่เข้าอะไร <laughs> ทำไมมันเลื่อนช้าจังวะเข้า ทีม อ๋อที่ยังไม่เคยเข้าทีมนะครับ จัดตัวละครหนึ่งตัวที่ยังไม่เคยเข้าทีมนะดังนั้นเราก็ต้องกดกลับไปหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ เปลี่ยนตัวละครนิดนึงนะครับผมที่ยังไม่เคยเข้าทีมเหรอถ้างั้นเอาตัวละครไหนดีนะเอาเป็นหมาเฝ้าบ้านแมนแทนตัวละครอย่างด้วงกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะฮะดูซิว่าจะเป็นอย่างไรพบศัตรูเหมือนเคยครับแล้วเราก็น่าจะกดข้ามไปนะฮะดูซิว่าเราจะได้ตามเงื่อนไขหรือไม่นั่นเองนะครับผมไปฮะดูซิจะเลี้ยวซ้ายได้หรือไม่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ไม่ได้นะฮะเราต้องเอาสายอาวุธออกแน่เลยครับผมไป เดี๋ยวผมเมื่อกี้เขาบอกว่ามันมีสายอาวุธ2ตัวใช่ไหมครับตัวละครสายต่อสู้อย่างน้อย2ตัวดังนั้นเราต้องเอาสายต่อสู้ออกนะครับเอาเหลือแค่เพียงตัวเดียวเพื่อไม่ให้เป็นสายต่อสู้2ตัวนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมเอายุงแดงแทนหมาเฝ้าบ้านแมนนะฮะแล้วก็ดูซิว่าเราจะสามารถไปได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวผมรีไปเลยก็แล้วกันนะครับโอเคครับลูกศรนะฮะเห็นไหมครับด้านล่างเนี่ยลูกศรมันบอกแล้วนะครับว่าจะได้ไปทางด้านซ้ายชัวร์ๆเราก็ไปกันเลยดีกว่านะครับก็เราสามารถดูได้นะฮะว่าเราจะไปทางไหนได้นะครับจะมีตัวลูกศรบอกนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปต่อนะฮะพบศัตรู ไปครับไป Let's go let's go let's go win down little bit <laughs> ไปฮะบึบ โอ้โหดูสิฮะต่อไปจะไปทางไหนคราวนี้ไปด้านล่างนะครับเพราะว่าเงื่อนไขเขาบอกว่าจัดทีมตัวละครสายอาวุธอย่างน้อยนะฮะ1ตัวนะครับผมแต่ว่าของผมมี2ตัวนะทำไมมันให้ลงไปด้านล่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไป ลุยเอ้าขึ้นด้านบนเหรอ เอ้าตกลงมันขึ้นด้านบนหรือลงด้านล่างวะ <laughs> เมื่อกี้ผมมองผิดหรือเปล่า มันบอกลงล่างแต่ว่าลูกศรทำไมของผมมันขึ้นบนวะงง <laughs> ไม่เป็นไรครับยาวๆไปฮะ แต่ว่าค่อนข้างจะเปลืองกระป๋องค่อนข้างเยอะนะครับเปลืองกระป๋องม่วงเยอะมากนะ ไปฮะรับของรางวัลครับผม ไป reset ด่านนะครับคราวนี้ รอบนี้นะครับเราก็ต้องใช้สายอาวุธน้อยที่สุด1ตัวนะครับผมอ๋อ จริงๆด้วยอย่างน้อย2ตัวมันลงด้านล่างนี่หว่า <laughs> เมื่อกี้แสดงว่าผมมองผิดนะฮะเดี๋ยวผมเอาตัวละครออกนะครับเป็นเอาตัวละครสาย อะไรดีนะสายเทคนิคกันแล้วกันนะครับเอาเข้ามาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเอาสายต่อสู้นะครับมันก็จะเดินไปอีกหนึ่งทางนะฮะก็จะคือ มันจะไม่ได้ไปเดินไปหา Hellfire Flame นั่นเองนะครับมันก็จะไปทางขวาไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับเอาละครับตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางนะครับใกล้จะถึง Hellfire Flame แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะไปเจอบอสเลยไม่ต้องแยกออกไปทางซ้ายทางขวาทางนู่นทางนี้นะครับก็อ่านป้ายทางเดินให้ดีนะฮะว่าต้องใช้ตัวละครอะไรยังไงบ้างนะครับเราก็จะสามารถเดินไปทางนั้นได้เลยโดยไม่ต้องวนไปวนมาเหมือนผมนั่นเองนะครับ ไปเราไปเจอกับ Hellfire Flame บอสของด่านนี้กันเลยดีกว่าดูสิว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับตัวละครอย่างกระบองเหล็กฮะได้เปิด ultimate skill เข้ามาก่อนหนึ่งทีสาดเข้าไปหนึ่งที10 ล้านแล้วก็สาดเข้าไปอีก17 ล้านโอ้โหหายเป็นแถบแล้วยุงแดง ultimate skill โจมตีพริบตาสาดเข้าไป4 ล้าน2แสนตามด้วยทัตสึมากิปิดเข้าไป1ทีนะฮะใส่ตัวละครโอ้ยังไม่ตายฮะยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีก1ครั้งแล้วก็ลงไปนอนแดนเรียบร้อยบอสด่านค่อนข้างเคลียร์ง่ายมากๆเลยนะครับเรียบร้อยสำเร็จด่านนะครับผมทุกอย่างก็จะ reset กลับมาอีกหนึ่งครั้งนะฮะคราวนี้ก็หมัดผ่านบอสเหรอโอ้สามารถผ่านบอสได้เลยนะครับถ้าเกิดสมมติเล่นได้ผ่านบอสนะฮะเราก็จะได้40ดอกนั่นเองนะครับใช่ไหมกด1ครั้งโอ้ได้แค่15ครับหลังจากนี้ก็ได้15เนาะน่าเสียดายมากเลยโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปลุยต่อนะฮะในส่วนของห้องตื่นตาตื่นใจนั่นเองนะครับผมคราวนี้การที่เราจะไปสู้กับบาคุซันได้นะฮะเราต้องเดินทางไปนะครับเป็นเส้นตรงไปนะครับแล้วก็อ้อมไปต้องมีมูเมงไรเดอร์เข้าทีมนะครับถึงจะตรงไปได้นะฮะถ้าเกิดไม่มีมูเมงไรเดอร์เข้าทีมต้องออกไปทางซ้าย แล้วคราวนี้ฮะก็จัดตัวละครสายเทคนิคอย่างน้อย2ตัวถึงจะลงไปด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้ามีเทคนิคตัวเดียวนะถึงจะขึ้นไปด้านบนแต่เราน่าจะเอามูเมงเข้ามาในทีมดีกว่านะครับมันจะได้ง่ายเดินตรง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 แล้วก็ไปเจอบอสเลยนะครับ ไปเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าข้ามไปเลย ชนะไปนะครับในรอบนี้ ต่อไปฮะเราก็เจอบาคุซันนะฮะท้าทายบอสนะครับสำหรับใครที่แค่ท้าทายบอสอย่างเดียวก็มุ่งหน้าสู่บอสเลยนะครับ อันอื่นไม่จำเป็นต้องไปเก็บก็ได้นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่ มันเดิน1ตารางนะฮะมันได้แค่ประมาณ 60 ได้แค่6ดอกอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่านะฮะสู้ เฮ้ยหมัดผ่านบอสไม่ได้เหรอ ต้องคือเอาง่ายๆก็คือต้องชนะบอสเหรอ เฮ้ย ก็คือต้องเก็บทุกแผนที่เพื่อที่จะกดหมัดผ่านบอสได้อย่างงี้เหรอ โอ้โห เปลืองเกินพี่ชาย โอ้โห เปลืองมากครับท่านผู้ชม เปลืองแบบเปลืองจริงๆนะฮะ เปลืองแบบกระป๋องมาก แล้วผมคิดว่าแม่งไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ ไม่คุ้ม ไม่ค่อยคุ้มเลยนะฮะ โอ้โหทำไมกิจกรรมนี้มันรู้สึกไม่คุ้มจังเลยวะ <laughs> ไปครับ สำรวจทุกแผนที่ของเกมเซ็นเตอร์ โอ้โห ได้4ตั๋ว คุ้มไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมขอรับรางวัลก่อนนะครับ สังหารบอส ด่านตื่นตาตื่นใจ เข้าร่วมต่อสู้ลูกโป่งนะฮะ หวังใจครบ 15 ครั้ง ครบ 5 ครั้งนะฮะ เอ้ย โอ้ย อินเทอร์เน็ต อย่าสิลูกพ่อ ไปฮะ โอ้โห อย่า ลูกพ่อ อย่า โอ้โห ผมว่าน่าจะไม่ค่อยคุ้มนะครับผม ในการ มารับของรางวัลหรือว่าเดินอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ากิจกรรม <laughs> รอบนี้ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะ กระป๋องม่วงมันค่อนข้างเปลืองมากๆอ้อแต่ก่อนหน้านั้นนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสักนิดนึงก่อนนะครับว่า เราต้องเสียกระป๋องม่วงหรือเปล่า ตอนนี้เรามี 50 นะฮะ เกิดสมมติเราเดินซ้ำนะผมไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะ ไป เดินซ้ำเราจะเสียกระป๋องม่วงเปล่า เฮ้ย ไม่เสียครับท่านผู้ชม ไม่เสีย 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 เสียปะวะ เมื่อกี้ 50 นะฮะ ผมกดไปต้องเหลือ 35 กระป๋องนะครับ ดูซิว่าพอเราต่อสู้กับศัตรูนะฮะ อีกฝ่ายนะครับผมจะเสียกระป๋องหรือเปล่า เฮ้ย อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรเนี่ย นะฮะ เดี๋ยวเรากดข้ามนะครับ ดูซิว่าจะเสียกระป๋องหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้มีอยู่ 50 กระป๋องเนาะ ไปไปกดข้าม กดข้าม ดูซิ ดูซิ จะเสียกระป๋องหรือเปล่า เสียกระป๋องหรือเปล่า เสียกระป๋องหรือเปล่า กำลังเข้าสู่โลกนะครับ โอ้ย แม่เจ้า เน็ตเป็นอะไรนี้ เน็ตเป็นอะไรนี้ เสียกระป๋องครับ ไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่สำหรับการเล่นกิจกรรมนี้นะสำหรับส่วนตัวผมนะ เพราะว่ามันต้องเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปแถมไปเจอบอสนะฮะ ก็หมัดผ่านบอสไม่ได้อีกด้วย โอ้โห ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเปลือง มากๆ <laughs> เปลืองมากๆนะครับ ไปฮะ เดี๋ยวเราไปลุ้นในส่วนของเฉลิมฉลอง เอ้ยไม่ใช่ปลาลูกโป่งดั่งใจนะครับ ไปครับ ได้2ครั้งนะฮะ ปาไป10ดอก ปัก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 ได้อะไรมาก็ไม่รู้ แล้วก็กดอีก10ดอก ปัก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  โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเราไปดูเฉลิมฉลองครับ โอ้โห อะไรอ่ะ <laughs> กิจกรรมไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ ไม่ค่อยคุ้ม ไม่คุ้มเลยดีกว่าไม่คุ้มเลยนะผมคิดว่าไม่คุ้มมากเลย นะครับผม โอ้โห โอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะกิจกรรมเฉลิมฉลองนะฮะเสียในส่วนของกระป๋องม่วงค่อนข้างเยอะ มากๆนะฮะในส่วนตัวผมนะครับแล้วก็การเดิน game center นะฮะค่อนข้างที่จะเข้าใจยากในระดับหนึ่งและเดินไปเดินมาก็ต้องเดินกลับมาที่เดิมนะครับไม่สามารถเดินย้อนกลับได้แล้วก็จะเปลืองกระป๋องมากๆนะครับผมอ่ะ15กระป๋อง1 2 3 4ไม่มีกี่ช่องวะ1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่อง5ช่อง6ช่อง7ช่อง8ช่อง9ช่อง10ช่อง11ช่อง12ช่อง12ช่องแล้วก็ต้องเดินวนกลับมาที่เดิมเพื่อสำรวจพื้นที่ทั้งหมดนี้ น่าจะหมดประมาณ 300-400 กระป๋องนะฮะต่อ1แผนที่ซึ่งสำหรับใครที่ดองไว้อยู่แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับใครนะฮะที่ไม่ได้ดองกระป๋องไว้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ เปลืองเพชรพอสมควรนะครับผมเมื่อกี้ของผมก็มีประมาณ400ประมาณ300-400 กระป๋องนะฮะตอนนี้เหลือแค่35กระป๋องนะครับผมก็ น่าจะไม่ค่อยคุ้มสำหรับตัวผมนะฮะโอเคครับสำหรับวันนี้นะฮะeieikoคัซึกิคนเดิมคนนี้นะครับก็มาอธิบายเกี่ยวกับพวกกิจกรรมต่างๆนะฮะการเดินนู่นนี่นั่นนะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับใครนะฮะที่คิดว่าเป็นประโยชน์นะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับวันนี้นะฮะeieikoคัซึกิคนเดิมคนนี้นะครับก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ